0-0
เอาเลยครับอีกหนึ่งเหลี่ยมครับสำหรับพี่ก้องเมืองสมอนะครับจับคู่กับแซมครับ แพ้ปาเกียวครับ1เซตครับเปลี่ยนตัวยกนะครับ เป็นพลปีนังนะครับ ตีเอายังอยู่ครับตีไม่ตายครับพี่ก้องปาเกียวตีโอ้โห
เปลี่ยนทรง
เอาแล้วครับ
เอาอีกต่อมานะขอให้เข้าต่อมานะ
นี่นะครับปาเกียวครับ
0-0
0-0ครับ เสิร์ฟดีด้วยครับลูกพุ่งครับ โยงขึ้นไปพี่ก้องยอดปาเกียวเกี่ยว ปาเกียวแท่งโอ้โหเอาแล้วครับ
ได้แต้ม
แกเอาไปแล้วนะเงินฉันให้ไปกันแล้ว
6-1-0
1-0ครับปาเกียวขึ้นนำครับ เปิดไปหาแซม โรยเข้ามาพี่ก้องตีเอาติดเกี่ยวพล ปาเกียวแทงขวาโอ้โห
ได้แต้ม
โอ้โห แหมอาทิตย์ที่แล้วพลิกแพ้ได้ยังไงครับปาเกียวครับ เอาแล้ว
2-0
อาทิตย์นี้จะเก็บ2เซตเลยหรือเปล่าครับพี่ก้องไม่รับ ลูกเสิร์ฟ ตีเอาโหตี จะรอดไหมครับปาเกียวแทงอีก โอ
ได้แต้ม
้ เอาแล้วออกตัวได้ดีครับสำหรับปาเกียวครับ สู้สู้พี่ก้อง ใครปะเนี่ย
3-0
อ๋อสถิต พี่ก้องโดนไป2เหลี่ยมแล้วพี่ก้องตีโอ้โหเกือบติดอีก
เปลี่ยนส่ง
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับตั้งหลักก่อนครับลิเวอร์พูลครับ เสื้อแดงแรงฤทธิ์ครับ โอไทยบอกว่าใส่เสื้อแดงมาทีไรแพ้ทุกทีครับ
0-3
ถ้าไม่หนีกลับก่อนนะครับพี่ก้องนะครับ อาทิตย์ที่แล้วครับชนะ แล้วหนีเลยนะครับเอ้าพี่ก้องตีเอาแล้วลูกอะไรของแกครับ ปาเกี้ยวหยอดเอาแล้วแซมต้องระวังไปทั้งสนามครับ
เปลี่ยนทรง 3-0
3-0ครับโอ้โหแดดแรงดีมากครับโอ้ปาเกียวเสิร์ฟดีมากครับ พี่ก้อง ไม่ถึงครับ โรยขึ้นไปโอ้โหปิมเน็ตออกโอ้โห เอาละ <laughs> ขอโทษขอโพยครับ ปาเกียวตีออกไปเฉย
6-0-3
0-3เสิร์ฟมา โอ้ลูกเสิร์ฟก็เป็นรองนะครับ ข้ามก็ยังเป็นรองครับดูครับเหลี่ยมปาเกียวครับ
เปลี่ยนทรง
เดี๋ยวถามปาเกียวก่อน แล้วอาทิตย์ที่แล้วนี่พลิกแพ้ได้ไงครับปาเกียวโอ้โหมงดีขนาดนี้
3-0
โอ้เป็นที่ตัวยกนะครับ3-0โอ้โหเหมือนมีความแค้นครับพี่ก้องตีไม่ผ่านครับพลยกขึ้นไป ปาเกียวแทงอย่างเดียวครับสายโหดครับสายโหด ล้นมาเอา ตีโอ้ยหัวบิดน่าดูแล้วครับ หัวเบี้ยวเอ้าพี่ก้องโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
เอาแล้วล็อกแต้มนี้ไว้ได้ครับสำหรับพี่ก้องครับ เอา
0-3
0-3ครับยังตามอยู่เปิดออกไปไหนครับ
เปลี่ยน
โอ้โห
3-0
3-0ครับปาเกียวเสิร์ฟแทงเข้าไป สายคอร์ดแซม โรยขึ้นมาเอ้ยเอายังอยู่ครับ โอ้โห ตีไม่ได้ครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง
โอ้
พร้อม 0-3
0-3ครับแต้มแรกจะมาตอนไหนครับพี่ก้อง เสิร์ฟมาคนโรยขึ้นไปปาเกี้ยว
เปลี่ยนทรง
เดาทางไม่ถูกเลยครับสำหรับแซม หัวไม่ขีดครับ พี่ก้อง เจอหัวปรมาณูครับ
3-0
เซตก่อนครับแพ้ซีโร่ไปแล้วนะครับเจ้าสนามปีนังครับ ติดเกี่ยวพอนี้โรยขึ้นไป
ได้แต้ม
โอ้โหตะกร้อออกนอกไปเลยครับ เอาสักครู่ครับตามลูกตะกร้อแป๊บครับ โอ้ยร้อน ตอนนี้นะครับปาเกียวนะครับนำอยู่ 4-0 นะครับ แต้มแรกยังไม่มาครับสำหรับทีมงานศรีนครินทร์นะครับ วันนี้จะมาเทกระจาดหรือเปล่าครับ
พร้อม 4-0
4-0ครับเกมเสิร์ฟปาเกียวแทงขวาไปแซม2โรยขึ้นมาพี่ก้องมงไปเบามากครับ นี่ครับดูครับต้องมงอย่างนี้พี่ก้องทันไหมล็อกแต้มไม่ได้ครับเสียแต้มครับ5-0ครับแต้มแรกยังไม่มาครับพี่ก้องเรา
ได้แต้ม
ต้องเอาใจช่วยนะครับ
5-0
5-0แทงเข้าไปโอ้โหลูกเสิร์ฟ พี่ก้อง ตี ไม่ลงเลยครับพี่ก้องครับปาเกียวแทงอย่างเดียว
ได้แต้ม
6-0ครับเปลี่ยนข้างหรือเปล่าครับ มาเปลี่ยนข้างนะครับนักกีฬาเปลี่ยนข้างนะครับ วันนี้มาไม่ดีครับสำหรับลิเวอร์พูลเรานะครับโอ้ตัวยกเหนื่อยครับทั้งเก็บลูกทั้งคอยคุมครับ นี่ครับ แต้มแรกยังไม่ได้นะครับศรีนครินทร์64ครับ
6-0
6-0ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีด้วยครับ
ได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟอะไรครับเนี่ย แม้แต่แซมก็รับไม่ได้ครับ
7-0
7-0จะได้แต้มไหมครับพี่ก้องเรา แซมโรยเข้าไปห่างนิดนึงครับพี่ก้องตีไม่ลงครับโอ้ย
เปลี่ยนทรง
รับพลาดครับสำหรับคนครับ ดูเกมเสิร์ฟพี่ก้องครับ เสิร์ฟมา10 นาทีแล้วครับยังไม่ได้แต้มครับ0-7แทงไป
0-7
โอ้โห
ได้แต้ม
พี่ก้องแต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ
1-7
1-7ครับ ยืนคนเดียวเลยนะครับปาเกียวไม่รับลูกเสิร์ฟครับ โอ้โห
เปลี่ยนส่ง 7-1
7-1ครับ <laughs> เดี๋ยวไปด้วยครูด้วยครับพี่ก้อง ตี้ติดแล้วครับ โอ้โหบิดทางนี้
ได้แต้ม
โอ้โหปาเกียวอ่อยไว้หรือเปล่าครับอาทิตย์ที่แล้วแกล้งแพ้ไปครับ
8-1
อาทิตย์นี้ขอเก็บ2 เซตรวดนะครับ ออกนะครับ ยังยิ้มได้ครับสำหรับพี่ก้องนะครับแมตช์ที่3ครับ
1-8
ตอนนี้แมตช์ที่3ยังได้อยู่1แต้มครับ พล โรยมาปาเกียวโถมโอ้โหติดเกี่ยวแล้ว พี่ก้องแต้ม2แต้ม2 เอาแล้วครับแต้มที่2ครับมาช้าไปหรือเปล่าครับ
ได้แต้ม 6-2-8
2-8ครับ เดี๋ยวไป พลโรยมา ตี
ออกได้แต้ม
อ้าวแต้มที่3ครับ แต้มที่3 ครับปาเกียวออกนอกสนามเลยครับไม่รับลูก3-8ไปทางไหนอ้าวแซมรู้ทางอ้าวพี่ก้องแต้มที่4ออกโอ้ออกไปเมตรหนึ่งครับ
3-8
<laughs> กุ้มใจครับตัวยกกุ้มใจครับโอ้ต้องใจเย็นๆครับแดดมันร้อนครับ
8-3
8-3เสิร์ฟหยอดมาไม่ข้ามครับ ไม่มีกองเชียร์นะครับกองเชียร์เงียบหมดเลยครับ
3-8
โอ้ คนจับ1-2ปาเกียวตี ยังติดหลังเท้าโรยเข้าไปพี่ก้องตีอ้า
ได้แต่
วเริ่มติดเกี่ยวแล้ว
พี่ก้องสู้นะครับพี่ก้องสู้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับพี่ก้องสู้นะปาเกียว
เอาแล้วครับได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ครึ่งของฝั่งนู้นครับ
ปาเกียวนะครับไม่แต้มมึงขี้แตกกันแล้วกันมา 4-8 ไป
4-8
เอาละครับการนี้ มีฮาครับ
คนโรยเข้ามา ปาเกียวหยอดติดหลังเท้าพี่ก้องต้องแปะข้ามไป เอาใหม่ ปาเกียว โอ้โหตีสุดจริงๆครับ
เปลี่ยนส่ง 8-4
8-4ครับ โรยเข้าไปตี เอ้าปาเกียว เอ้าไปไหนได้ไหมแปะไม่ได้
เปลี่ยนส่งตัวแล้วมา
ไม่ได้แต้มครับเปลี่ยนทรงครับ
เอาละครับงานนี้ครับลง200ครับ
เทหน่อยดิเทหน่อย
ลง 200นะครับ
เทนักกีฬาหน่อย
ปาเกียวลง200นะครับออกงานนะครับ
นักกีฬาหน้าซีดๆแล้วเนี่ย หน้าซีดแล้วครับนักกีฬาเราครับ
นะครับ ปาเกียวมา
เอาเกมเสิร์ฟพี่ก้องครับ
4-8
4-8แทงเข้าไป โอนลอยมาปาเกียวสับติดเกี่ยวหลังเท้า ได้แต่ไหมโอ้ยเอาละรู้จักบิดแล้ว
ได้แต่เอาแล้ว มือสั่นครับมือสั่นครับปาเกียว
เอาปาเกียวใจไม่ดีแล้ว
ปาเกียวมือสั่นครับ
ปาเกียวเริ่มมอง <laughs> เอา
พร้อม
ไม่รับลูกนะครับปาเกียวครับ
5-8
แลกข้ามหัวข้ามแปรครับ5-8คนลอยมาปาเกียวปาเกียวตีโอ้โห ไม่ทันเนาะ
เปลี่ยนทรง
เอาแล้วช่องห่าง3แต้มครับตอนนี้
6 8-5
8-5ครับ แทงมาโอ้โหลูกเสิร์ฟสุดเส้นเลยครับ
ได้แต้มโอ้โหดูปาเกียวเสิร์ฟสวยงามมากครับ
โอ้ เอาแล้วครับแซมคนเดียวนะครับรับไม่ได้ครับ
พร้อม 9-5
9-5หยอด โรยขึ้นมาพี่ก้อง ตีติดซ้ายพล โรยมาปาเกียว ตี
ได้แต้มโอ้โหก็ปาเกียวทำ2 แต้มครับ
โอ้โห จับเสียนะครับแซมครับ เอาแล้วครับหนีออกไปครับเป็น10-5ครับตอนนี้ปาเกียว
พร้อม 15
มาดูเกมเสิร์ฟครับ โรยเข้าไป เอ้าปาเกียวแก้ไข แซมทันไหมพี่ก้อง ตีโอ้โหสุดครับลูกนี้
เอาดิเอาดิกล้องไม่เคยกลัวครับเรื่องนี้กล้องไม่เคยกลัว
สู้ครับสู้ครับ
ถ้ากลัวไม่มาแค่นั้นนะครับรู้เรื่อง
มวยสู้ครับ
ไป มา5-10
5-10ครับ ไป คนโอ้ยมาปาเกียวสวย ตียอด โอ้โหล้นไปครับแซม
เดี๋ยวลูกส่ง พร้อม15
10-5ครับ โอ้โหออกไปหน่อยครับ
พร้อม50
5-10ครับเกมเสิร์ฟพี่ก้องครับแทงเข้าไปหลัง คน โรยขึ้นมา ได้ไหมพี่ก้องตี โอ้โหเอาแล
ได้ แต้
้
มเอาละครับ
ว เอาขยับแต้มแล้วครับขยับแต้มแล้วครับ
เมืองสามหมอกครับ ไม่เคยเห็นนะครับแบงเดชจากแม่ฮ่องสอนนี่นะครับคนแรกของแม่ฮ่องสอนครับ <laughs> แก้มเมืองสามหมอกครับมา
เอาแล้วครับ
60
6-10ครับห่าง4แต้มเกม12ปาเกียวว่าไง หยอดโอ้โหเหลี่ยมนี้ครับ
โอ้โหมีหลอกก็มีหลอกด้วยครับ มียึกยักด้วยครับ16
10-6แทงมาธรรมดาแต้ม โรยไปพี่ก้อง ไม่ผ่านครับ ปาเกียว โอ้ยลูก
เอาละเปลี่ยนทรง
ยกไม่ดีครับลูกนี้ เอาแล้วไม่ได้แต้มนะครับสำหรับปาเกียวนะครับ
60
6-10โรยขึ้นมาปาเกียวตีหยอดแล้วลูกนี้ แต้มเก็บ ตีอ้าวได้แต้มครับ
ได้แต้มเอาครับอาลีหนึ่งแต้มครับ
เอาแล้วครับ เหลืออีก3แต้มทันครับฝั่งโน้นเหลือ2แต้มเกมครับ ราคาต่อ2ครับตอนนี้ครับ
พร้อม70
10-7 7-10ครับไป หยอดมาหาปาเกียวปาเกียวโอ้แปรไปพี่ก้อง ทนไปปาเกียว แทงมาครับยังได้อยู่ครับแซม แก้ไขครับพี่ก้อง คนอัดตั้งมาใหม่ โอ้โหติดหลังเท้าพี่ก้องแก้ไข แปร ปาเกียวว่าไง ลูกนี้ผมว่าแล้วต้องมองฝั่งนี้
ครับ
สักครู่ครับ มาดูเกมเสิร์ฟปาเกียวครับ เอาละครับแมวสามหมอกเราครับ7-10นะครับแต้มตามอยู่นะครับ เอาละ เข้ามุมเหมือนกันครับพี่ก้องครับ
พร้อม
แต้มรับผมเดียวครับ
17
ดูลูกเสิร์ฟปาเกียวครับ10-7ซ้ายมา ไปพี่ก้องตีโอ้ยังอยู่ครับปาเกียวแก้ไข โอ้โหลูกนี้
ได้แต้ม แต้มเดียว
เอาครับแต้มเดียวครับ
11-7
11-7ครับแทงซ้ายมา เอาโรยขึ้นไปพี่ก้องล็อกไม่ได้ไหมเอาไม่เอาแล้วไม่ผ่านครับ ปาเกียวตีโอ้ ยเอาแล้วครับแมตช์ที่3ครับไฟที่3สำหรับพี่ก้องครับแพ้อีกแล้วครับ โอ้สู้จริงๆครับ เรียบร้อยดีครับ